สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาววิบากซุปเปอร์ครับ วันนี้มีรถ วิบากแดดนะครับมา รีวิว ทรงสวยมากเลยครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เริ่มจากตัวรถนะครับตัวรถเป็น อ่ายังเป็นโครงเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีการดามโครง ชุดสีด้านท้ายนี่ก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับเบาะทำการปาดแล้วหุ้มใหม่สติกเกอร์ สีสวยมากเลยครับ ก็มีดามโครง นี่นะครับ มาดูชุดหน้ากันครับชุดหน้าเป็นของ วี อาร์ นะครับ ป้ายเบอร์ บังโคลนหน้า แล้วก็มียางหุ้มหุ้มโช้คด้วย โช้คหน้านี่เจ้าของบอกว่าต่อมาสองนิ้วครึ่งนะครับต่อต่อแกนในเหมือนกัน ชุดหน้าครับ ล้อหน้าขอบสิบเก้านะครับเนี่ยยางเก้าสิบทับร้อย ไล่มาที่ พักเท้านะครับเป็นยังเป็นพักเท้าตำแหน่งเดิมอยู่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยน เป็นพักเท้าอ่าวิบาก สวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มของเดิมนะครับต่อต่อให้ยาวขึ้น ชุดเบรก ล้อหลังเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมยางเก้าสิบทับร้อยสเตอร์สเตอร์แดนนะครับตรงรุ่นห้าสิบสองฟัน แล้วก็ใส่ตัวประคองโซ่ อันนี้เป็นยางรองโซ่แบบของแต่งนะครับ น่าจะแข็งแรง ต่อไปข้างในก็เป็นโช้คหลังครับ น่าจะเป็นโช้คโช้คเดิมนะครับ แล้วก็มาฟัก พักเท้าพักเท้าฝั่งเกียร์บ้างครับก็ ก็ยังเป็นของอ่าของเดิมในตำแหน่งเดิมอยู่นะครับนี่ครับ ชุดเกียร์เหมือนเดิมเลยเปลี่ยนเพียงแค่ว่าเปลี่ยนเป็นพักเท้าของวิบาก โอเคครับ มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ ที่ไฮไลท์เลย เดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถเขาอธิบายนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้าง
ก็มี ลูก วี อาร์ ครับพี่ แล้วก็แยง
อ่า แยงแยงเสื้อสูบใช่ไหมครับ
แยงเสื้อสูบแยงพวกเปิดถอดเนี่ยพี่
อืม
แล้วก็จะเป็นคาบูเดิมนะพี่คาบูแดด
ครับ อ๋อยังเป็นคาบูเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าท่อนล่าง ท่อนล่างแดดเสื้อเทน่า
อ๋อ ท่อนล่าง ท่อนล่างยังเป็นของเดิมอยู่
ใช่พี่
อ๋อ
เสื้อเทน่าลูกวีอาร์
เสื้อเทน่าลูก วี อาร์ แล้วก็มีท่อท่อจ้อย
อ่า ท่อจ้อยวิ่งดีครับ
ครับผมประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ
ท่อนี้ประมาณ
สองพันห้าพี่
สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
สองห้า
ท่อจ้อยก็สา เข้าไปดูในเพจ อ่า วิบากไทยแลนด์ใช่ไหมครับก็มีคนขาย
ใช่ครับใช่พี่มีอะมีอะพี่สราวุธนะ
เยอะอยู่นะครับ ครับผม
แกนั่นอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีกล่องผ่าพี่
อ๋อ เป็นกล่องกล่องผ่าใช่ไหมครับ
กล่องผ่า ไม่รู้สำนักไหนนะพี่ ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืม
กล่องผ่ามาแล้วทำมาแล้วอะวิ่งดีครับ
ก็คือว่าเมื่อกี้ได้ฟังเสียงแล้วก็ไม่มีตัดตัดรอบเลยครับ
เสียงสุดรอบเลยอะ
สุดรอบเลย ก็มีใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
คันนี้ ถังยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ
ถังเดิมครับ
ยังเดิมอยู่ โอเคครับผม สวยงามครับผม โดยรวมแล้วถือว่าลงตัวนะครับ แต่งได้ลงตัว ดูเรียบๆสะอาดสะอาด ไม่รก โอเคครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อแล้วก็ลองขี่ดูครับ นี่ครับพี่เจ้าของรถครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับพี่
พี่พี่น็อตนะครับ เจ้าของรถเขาจะทำการทดสอบ ความแรง
โอเคครับพี่
ครับผม
เหลือเก็บงานแล้วเนี่ยพี่ลอกสีอย่างนี้แล้วก็
อืม ครับ
แกะนี้ใหม่
อืม โอเคครับผม
แล้วก็
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แต่งได้ลงตัวมากครับ ดูสะอาดตาดีครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ